สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้น้าหน่องจะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการบ้านศิริทรัพย์สามเล็กวิวนะครับ ห้วยวังนองนะครับ ซึ่งตัวโครงการของเราเนี่ย ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่นะครับ ทั้งหมด สาม เฟสด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับ เริ่มต้นจากทางเข้าของโครงการนะครับ จะมีรปภรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี รักษาความปลอดภัยนะครับ ระบบ คีย์การ์ด Smart Parking System นะครับ เมนหลักของโครงการนะครับ มีความกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ทางเข้าออกสะดวกสบาย สอง ฝั่งนะครับ ซ้ายขวาแยกกันนะครับ ซึ่งทำให้ลูกบ้านมีความสะดวกในฝั่งเข้าและฝั่งออกนะครับ เข้าไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่ สู่พื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันก่อนนะครับ เชิญครับ ซึ่งส่วนกลางของโครงการของเรานะครับ จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำจะแยกเป็น สระสำหรับเด็กและสำหรับผู้ใหญ่ไว้นะครับ แล้วก็จะมีฟิตเนสนะครับให้ออกกำลังกาย คุณลูกบ้านสามารถทำกิจกรรมในช่วงตอนเย็นอาจจะพาลูก พาครอบครัวมาออกกำลังกาย หรือมาว่ายน้ำหรือเด็กๆอาจจะเล่นที่สวนโดยที่ผู้ปกครองออกกำลังกาย ซึ่งก็สามารถสร้างความบันเทิงให้กับครอบครัวเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับ เดี๋ยวน้าหน่องจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านตัวอย่างกันนะครับ โดยบ้านตัวอย่างของเรานะครับ มีเนื้อที่เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ตารางเมตรนะครับ กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องรับแขกนะครับ ตามน้าหน่องเข้ามาดูภายในกันเลยครับ โดยทางเข้าของเราจะเป็นประตูเหล็กนะครับ ความกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ รถเข้าออกได้สะดวกสบายนะครับ โดยพื้นที่จอดรถนะครับ รองรับคุณลูกบ้านได้ถึง สอง คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคุณพ่อหรือคุณแม่จอดฝั่งละคันก็สะดวกนะครับ กว้างขวาง โดยบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะครับ จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ซึ่งคุณลูกบ้านสามารถที่จะมาจัดสวนแต่งสวนปลูกต้นไม้นะครับ หรือจะจัดปาร์ตี้เล็กๆ ภายในบ้านครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ก็ได้นะครับ ตรงนี้สะดวกก็ถือว่าอีกเป็นอีกมุมมุมหนึ่งของบ้านที่ดูแล้ว น่าสนใจนะครับ โดยทางเข้าบ้านจะมีด้วยกัน สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ คืออาจจะเป็นช่องทางรองในกรณีที่ เราไป จับจ่ายใช้สอยไปตลาดมาแล้วของพลุงพลังเราต้องการที่จะยกเข้าครัวเลยก็ใช้ประตูสำรองตัวนี้ได้นะครับ และนี่เป็นประตูหลักนะครับของทางเข้าบ้านนะครับ ซึ่งมี terrace อยู่ด้านหน้านะครับ คุณลูกบ้านสามารถที่จะ วาง ที่ชั้นใส่รองเท้าบริเวณนี้ก็ได้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับวางรองเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะพา คุณผู้ชมเข้าไปดูภายในกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในพื้นที่ ส่วนแรกนะครับของบ้านนะครับ เราก็จะพบกับห้อง living นะครับ เป็นห้องรับแขกห้องพักผ่อนของครอบครัวนะครับ เสาร์อาทิตย์ ลูกบ้านครอบครัวอาจจะ มานั่งชมทีวีด้วยกันนะครับ ซึ่งระยะห่างจากทีวีกับตัวโซฟา ผมถือว่ามันเหมาะสมนะครับ ระยะพอดีสายตานะครับ หลังของโซฟาจะมีช่องรับแสงนะครับ ซึ่งจะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเมื่อเวลาเรามานั่งแล้วเรารู้สึกว่าจะไม่อึดอัดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร เราอาจจะมีการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ประมาณสัก ห้าที่นั่งหกที่นั่งตรงนี้นะครับ บริเวณใกล้ๆกับโต๊ะอาหารของเราก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับ มองออกไปก็จะเห็น สวนนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งเวลาเรารับประทานอาหารก็ชมสวนชมนกไป รู้สึกว่าจะเพลิดเพลินนะครับ เจริญอาหารได้นะครับ พื้นที่ถัดมาจะเป็นห้องครัวนะครับ ซึ่งห้องครัวเราจะถูกกั้นด้วยประตูกระจกนะครับ ซึ่งเวลาเราทำประกอบอาหารไม่ว่าจะผัดแกงทอดอะไรต่างๆเนี่ยกลิ่นก็จะไม่เข้ามาในส่วนของพื้นที่ห้องรับแขกนะครับ และนี่คือบริเวณของห้องครัวนะครับ ซึ่งบริเวณห้องครัวนี้เราจะถูก ทางทางโครงการของเราจะบิ้วเคาน์เตอร์นะครับ มีซิงค์ล้างล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเคาน์เตอร์เก็บของ ด้านล่างไว้ให้นะครับ เวลาเราประกอบอาหารไม่ว่าจะทำแกงต้มผัดอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถเปิด หน้าต่าง บานสไลด์กระจกบานสไลด์ออกได้นะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องของกลิ่นนะครับ เราเราจะมีตัวดูดควันให้ด้วยนะครับ ซึ่งดูแล้วเวลาเราทำครัวเนี่ยมันจะปลอดโปร่งโล่งนะครับ เพราะว่าบริเวณเราจะ เป็น หน้าต่างบานเลื่อนสไลด์กระจกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และเมื่อเราเปิดประตู ของห้องครัวด้านหลังออกมานะครับ บริเวณนี้ทางโครงการจะดีไซน์ให้เป็นพื้นที่ซักล้างนะครับสำหรับ ลูกบ้านนะครับ คุณลูกบ้านสามารถวางเครื่องซักผ้าบริเวณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำด้านหลังของตรงนี้ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นที่ราวตากผ้านะครับ มันก็จะไม่เกะกะไม่รกหูรกตานะครับ ในส่วนถัดมาจากห้อง living กับห้องครัวนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นทางขึ้นบันไดนะครับ ตรงทางขึ้นบันไดก็จะมีห้อง จะมีประตู สำรองนะครับ ซึ่งเราเปิดออกมาก็จะเห็นกับลานจอดรถนะครับ ทางซ้ายมือของบันไดก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ใต้บันไดห้องน้ำ ซึ่งเป็นห้องน้ำในส่วนของชั้นล่างนะครับ ก็จะมี ในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะมี shower พื้นก็จะต่างระดับนะครับ แยกเปียกกับแยกแห้งออกจากกันนะครับ บริเวณ ด้านข้างของห้องน้ำติดกับบันไดตัวบันไดนะครับ จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณชั้นล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เหมาะที่จะให้อา อาจจะเป็นคุณตาคุณยายที่ไม่สามารถสะดวกในการเดินขึ้นบันไดชั้นสอง หรืออาจจะเป็นห้องอาจจะดีไซน์เป็นห้องของเมดนะครับ หรือจะให้คุณลูกก็ได้นะครับ มาอยู่ในห้องนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะวางเตียงได้ขนาดประมาณสักสามฟุต อันนี้สบายๆนะครับ ด้านข้างก็จะมี หน้าต่างนะครับ ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างให้นะครับ ช่องรับแสง นะครับ ก็ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับ นอนแล้วสบายแล้วเปิดกลางค่ำกลางคืนเปิดมาชมจันทร์ได้สบายๆบริเวณตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ ซึ่งทางโครงการเราจะ built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะมานั่งทำงาน อาจจะ มีโน้ตบุ๊กวางหรือทีวีวางแล้วแต่สะดวกเลยครับ ลูกๆอาจจะทำเป็นที่ทำการบ้านหรืออะไรก็ได้สะดวกสบาย นอกจากนี้แล้วยังมี โครงการยัง built-in ของตัวตู้เสื้อผ้าไว้ให้เลยนะครับ ซึ่งเหมาะนะฮะกับการเก็บเสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆภายในห้องนะครับ เดี๋ยวน้องจะพาขึ้นไปชมชั้นสองนะครับ ซึ่งตรงราวบันไดเนี่ยเขาจะทำด้วยสแตนเลสนะครับ ตรงบริเวณชานพักบันไดตรงนี้นะครับ ก็จะมี ช่องรับแสงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้แสงส่องเข้ามานะครับทำให้บริเวณ พื้นที่บริเวณตรงนี้ ได้รับแสงอย่างโดยโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยก็ได้ครับ เราขึ้นมาสู่ชั้นสองนะครับ เราจะเห็นเราจะเห็นห้องห้องนอนบนชั้นสองห้องแรกนะครับ จะเป็นห้องไซส์ขนาดประมาณ เหมาะกับที่จะให้ลูกๆเด็กๆนะครับ ได้พักในห้องนี้ก็ได้ครับ เราสามารถวางเตียงได้ขนาด สามฟุตได้นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีหน้าต่างให้นะฮะซึ่งดูแล้วไม่อึดอัดเหมือนเดิม ด้านข้างของเตียง แล้วก็จะเป็นบนหัวนอนนะฮะ ก็จะมีช่องหน้าต่างอีกหนึ่งบานให้นะครับ ก็โครงการก็จะเหมือนเดิมครับ ก็จะมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ ซึ่งวางทีวีไว้ที่ปลายเตียงนะครับ ถัดจากห้องนอนห้องที่สองบนชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งบริเวณห้องน้ำก็จะติดกับห้องนอนตรงนี้นะฮะ สะดวกสบายนะครับ เข้ามาก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับ ตัวนี้เป็นอ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้แยกชัดเจนครับ มี shower นะครับ shower มีประตูเปิดปิด แยกเปียกแห้งชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับ ห้องนอนห้องที่สองกับห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งทางโครงการเราได้ดีไซน์ออกมาเป็นห้อง living ครับ เป็นห้อง เหมือนเป็นห้อง entertain ชั้นสองนะครับ เหมาะกับที่ครอบครัวอาจจะมานั่ง ดูหนังร่วมกันกับเด็กๆก่อนเข้านอนนะครับ หรือบริเวณชั้นล่างอาจจะไม่สะดวก เราก็ใช้บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นที่พักผ่อนบนชั้นสองได้เลยนะครับ โดยที่ถัดมาจะมีช่องนะครับ ช่องทางเดิน ช่องทางเดินจากห้อง ช่องทางเดินมาก็จะมีหน้าต่างนะครับก็จะมีหน้าต่างซึ่งสามารถเปิดออกเพื่อมองลงไปสู่ชั้นล่างได้นะครับบริเวณหน้าบ้านได้นะครับเปิดออกมาเราก็จะเห็นว่า ก็จะมีตัว ระเบียง บริเวณระเบียงด้านนอกรับไว้รับลมนะครับ บางทีเราอาจจะชิลๆอาจจะมีการจัดโต๊ะอยู่มุมนี้นะครับบางทีค่ำๆอาจจะมานั่งชมดาวหรือว่าตื่นเช้ามาอาจจะมาจิบกาแฟตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับ และอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องสุดท้ายห้องที่สามนะครับเป็นห้องแบบ master bedroom ห้องใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งขนาดก็จะใหญ่ที่สุดนะฮะของบ้านนะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ห้องน้ำเราก็เลือกใช้สุขภัณฑ์เหมือนเดิมครับของคอตโต้ทั้งหมดนะครับโครงการเราเลือกใช้สุขภัณฑ์คอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับก็เหมือนกันครับก็จะมี ในส่วนของอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็มี shower สำหรับอาบน้ำมีน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นให้มีช่องระบายอากาศหนึ่งช่องให้นะครับตรงนี้ก็ชัดเจนครับมีประตูเปิดปิดนะครับกันน้ำกระเด็นออกมานะครับ หน้าห้องน้ำเราก็จะมีการ built-in ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับไว้ให้คุณแม่บ้านนะฮะไว้แต่งตัวแต่งหน้าเวลาจะออกจากบ้านนะครับมีชั้นวางเครื่องสำอางให้นะครับ มีลิ้นชักให้นะครับเก็บของได้หลากหลายนะครับ นอกจากนี้เรายังมีตู้ built-in สำหรับใส่เสื้อผ้านะครับแต่สำหรับห้องนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ จะเป็นประมาณว่าสี่บานเลยนะครับ เพราะว่าของคุณพ่อคุณแม่แยกออกจากกันใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากนะครับตรงนี้ ส่วนเตียงก็จะประมาณสักหกฟุตนะครับระวางเตียงประมาณหกฟุต พื้นที่บริเวณตรงช่อง ระหว่าง ใต้เตียงกับ ช่องดูทีวีก็ห่างกันระยะนอนดูก็ระดับสายตานะครับก็โอเคนะครับ แล้วก็จะมีช่องของ ด้านข้างก็จะมีหน้าต่าง นะครับหน้าต่างบานเล็กนะครับสำหรับเปิดรับแสงอยู่สองช่องด้วยกันนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ด้านข้างเตียงก็จะมีกระจกห้องกระจกอาจจะมีกระจกบานใหญ่นะครับเปิดออกมาก็จะเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียง อ่าเราอาจจะ ออกมานะครับอาจจะกลางค่ำกลางคืนอาจจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้ากลางค่ำกลางคืนอาจจะมาดูดาวเป็นพื้นที่ที่รีแลกซ์ของเราอีกส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ และนี่คือโครงการบ้านศิริทรัพย์โครงการสามเล็กวิวห้วยวังนองของเรานะครับโดยโครงการของเรามีด้วยกันสามเฟสด้วยกันนะครับมีอยู่สอง type ด้วยกันคือ type ขนาดใหญ่และ type ขนาดกลางนะครับโดยราคาเริ่มต้นที่ สามจุดแปด ล้านบาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนะครับแวะเข้ามาทักทายนะครับเข้ามาชมโครงการชมบ้านตัวอย่างได้นะครับเวลาทำการของเราตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ เชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ